พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง การงานอาชีพ
ตัวอย่างผักของไทยครับ ผักและผลไม้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะมีวิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง สามารถทำงานได้อย่างปกติ ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก และป้องกันอาการท้องผูกได้นะครับ เราควรเลือกรับประทานผักและผลไม้ตามฤดูกาล เพราะราคาไม่แพง รสชาติดี และมีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ นักเรียนรู้จักผักและผลไม้อะไรบ้างครับ ไปดูตัวอย่างของผักไทยกันครับ ผักบุ้ง ผักชี ต้นหอม กระเพรา ถั่วฝักยาว แตงกวา มะเขือเทศ กะหล่ำปลี และผักคะน้านะครับ